จริงๆคือคือก็ต้องยอมรับว่าผมก็คุยกับน้องอยู่ คือเราก็ศึกษากันอยู่ครับผมว่า ว่าเราจะไปในทิศทางไหนนี่ครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่เรา ก็ต้องศึกษากันไป สิ่งหนึ่งเลยก็ คือผมรู้สึกว่าน้อง น่ารักแล้วน้องก็มีจิตใจที่ดีด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวของน้องด้วยนะครับของพ่อของแม่ของคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยเลยครับซึ่งเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ผมได้เข้าไปอยู่ณจุดนั้นเลยครับมันมันมันมีความสุขมากๆแล้วมันก็กำลังเดินทางไปในจุดที่มัน มันจะดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราเราก็เลย happy ที่เราจะเดินไปส่วนตัวผมเองผมก็เชื่อว่าผมก็ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่าง แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยทางครอบครัวน้องด้วยครับแล้วก็ ขอบคุณน้องด้วยที่ ที่ก็ไม่ได้ตัดสินผมจากข่าวแล้วก็ ผมก็เชื่อว่า ผมก็คงจะต้องพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะเลย